สบายดีจ้าเบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อ มันสิมาเผาปลา เลี้ยงพันซับเอ้ยพันซับว่าซั่นหมื่นซับเด้อพี่น้อง <laughs> ลืม ฉลองหมื่นซับกัน เผาปลากินปลาเผาเด้อมื้อนี้พี่น้อง เจียมหัวไชไข่ใส่ ไข่ยัดปากเลย
หืม หืม
นี่ จังซี่เด้อ
แม่เคยเกลือและ
ใส่เกลือน้ำล้างลูกหยัดหยัดหัวไข่ก่อน
อืม เพราะเห็นแม่ทุกหมอเราเห็นน่ะใส่เกลือก่อนจึงใส่หัวเชียงไก่
แม่นซะบ่ ใส่หัวไข่ก่อน
เขาเห็นอยู่
เอาก็เอาเกลือใส่น้ำล้างมาเลยกะ
เอาเพื่อใช้หมา ปากมันติ
ใส่โตนี่แหละลูก ก็เฮาสิเผาเนาะ
ใส่ตามันพ่อ
ใหญ่มาแล้วเฮ็ดให้แม่กินเด้อ ยินบ่ลูก นี่เขา
เด้อ
เขาเฮ็ดแบบนี้เด้อ นี่เอาเกลือใส่บัดนี้เฮาก็ได้
อืม หลายเลย
นี่
หลาย
เอาเกลือใส่
คือเพื่อเอาใส่ลายค่ะ
ใส่หลายแล้วลูกเอ้ย เอาก็เตรียมเอา ไปเผาบัดนี้จ้ะ
คือแบบอันไอ้นี่
หื
มาใส่
เฮาสิเฮ็ดพันข้าวปุ้น
อืม
พันปลานะเข้าใจบ่ลูก
เข้าใจที่มันเขาบอกเอาในนี้มาฮุบใส่ตา
อืมนี่เด็กแม่กระทาตัวนี้นี่เด็กเห็นบ่
เอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้มาใส่
อืมตัวนี้มาใส่บัดนี้จ้ะ
เขาเป็นชุดท้ายมันก็แบบนี้
นี่ แล้วบัดนี้เราก็เตรียมเผาเลย
อ่ะเกลือเป็นเป็นน้ำไปเลย
ทางนี้เห็นยังแม่ อ๋อ
โอ้ยอีแม่ก็ สิปิ้งซีนเห็ดปิ้งน้ำตก เห็ดซีนจ้ำ พี่น้องแจ่วเพี้ย ปิ้งซีนกินกับแจ่วเพี้ย ปิ้งน้ำตกบีบมะนาวใส่แล้วก็ จ้ำแจ่วเพี้ยกินพี่น้อง อืม ตอนหับ หนึ่งหมื่นสับ <laughs> ซื้อซีนมื้อเช้านี่ ครึ่งโล
วิธีดูก่อน
เดี๋ยว
อ่ะกินบ่
ใส่เกลือลงไป
เกลือ
กินบ่ กินบ่ กินบ่
แป้งนัวพี่น้อง
กิน
สิปิ้ง คั่นเกลือคั่นแป้งนัวแล้วก็สิปิ้ง
เดี๋ยวสิเผาปลาต่อพี่น้อง ชาวอ่อนเด้อพี่น้องสิเฮ็ดเผากัดเผาปลา
บีบก็ได้
เบิ่งเด้อพี่น้อง ปลาพี่น้อง
เบิ่งปลาเด้อ
<laughs> เรื่องอะไรพี่น้อง
เรื่องอะไรวะท่าน ปลาเผาได้เรื่องวะท่าน
<laughs>
เฮ้ย
แล้วไม่แท้เลยเด้อมันจังสุกเด้อ
อะ
แท้จุ๊บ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 
สุกแล้วพี่น้อง เหลือง หอมพร้อมพี่น้อง ว้ายเป็นตาแซ่บพี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้อง
เจ้าสิเฮ็ดหยังแม่
แม่สิเฮ็ดแจ่วหวานพันข้าวปุ้นพี่น้อง
เฮ็ดน้ำเฮ็ดแจ่วหน่อยเนาะ
เออนั่นแม่ต้มน้ำตาลแล้วแล้วอันนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็ตำถั่วดิน ตำพริกกระเทียมใส่ เฮ็ดแจ่วหวาน พันข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
มันข้าวปุ้นแล้วก็อันนี้มันยังอันนี้
อันนั้นแม่เฮ็ดสิ้นจ้ำแจ่วเพี้ยเนี่ย้
โอ สิ้นจ้ำคุณแจ่วเพียวโอ้ยแซ่บเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้สลอง
อืม แจ่วเพี้ย
แจ่วหวานที่ทำแม่
อิหยังเกาะ หมื่นซับเนาะ
แจ่วหวานแจ่วหวานแจ่วหวาน
กินกินกินสิหลายๆเนี่ยได้ได้กินซีนหัวแล้วซีนจ้ำนี่คือว่าของหมักไม่เท่ามอนเลยเด้
มะนาวบีบใส่
บีบใส่ร้ายแท้
ใส่หลายแหละต้องสมๆเปรี้ยวๆหวานๆ
หักเพิ่นหักเป็นอีช่างเกาะตังส่งหักมักกินซีนหักโดนๆกินเถื่อเนาะแม่เนาะ
เขาก็อยากกินน้ำ
โอ้ยสองสามเดือนกินเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ให้กินในทอดที่อยากแห้ง
อืมให้กินแน่อยากก็เสียได้ไหนสองสามเดือนกินเทื่อหนึ่ง
เอาไว้สิกินน้ำ
เด็กน้อยกะกินพันกับปุ้นกินปิ้งปลานะแม่ได้ลูก
ปลาใส่
ยังบ่ทันอีก
มันอิ่มบ่
อยากกินกินบ้าน
ไปกินปิ้งปลาเผาอีก
อิ่มก็กินลูกเอ้ย
แจ่ว แจ่วหวานก็อยากกิน
ไปแนมกิน
แล้วบ่บัดนี้ เติมบักนาวอีก
บักนาวอีก
บ่ผสมบ่
เป็นให้มันสมดิ
สบายดีพี่น้อง มากินผัดกับปุ้นน้ำกันเด้อพี่น้อง
เว้าดี ก็ดีเออก็ทั้งหมด
เด้อพี่น้อง กินกับปลานิลเด้อพี่น้องสิแซ่บมานี่
อืม
ไปนี่พี่น้องมากินข้าวน้ำยายมาได้จ้า
คุณยับไปทางหน้าลูก
อืม
คุณคุณทางหน้า
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกันเด้อเพื่อนทุกคนมามามา พันข้าวปุ้น ฉลองหมื่นซับมื้อนี้ พี่น้องมามามา แล้วกัน
สบายดีพี่น้องบ่สุขทุกคนเด้อมาเด้อมากินข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อ
ซีนจ้ำ แจกพี่อ่ะมาเด้อมาเด้อ ใช้หน่อยกะแบกเมื่อให้เพิ่นกินอยู่เฮือน
ส่วนอ้ายนะกะ
ไปมา
อยู่นี่แหละค่ะบ่อยากเข้ากล้องเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเผื่อถามหานะ จาน
โอ้ยเจะว่าเป็นยังเขา
เอาบอกสิเป็นหยัง
จานมีแต่อันเดียวเลย
ไปเอาให้แม่นะไปลูกเอาจานมาให้แม่ไปจานห้องไป
จานมีแต่อันเดียว ตรงนี้ก็
อือหือ เอาปลาบ่
ปลาแหละ
หมักปลา
อืมกดกับปลาทั้งคุณทั้งคนกินปลาจะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อบ่สุขุทุกคนเด้อที่เป็นกำลังใจให้อ้นเด้อเป็นอันคอยอัน คอมเมนต์มาให้กำลังใจทุกทุกคอมเมนต์เนาะทุก ทุกทุกคลิปที่คอยติดตามอยู่ตลอด ถ้าบ่ได้อันพี่น้องคอยรับชมรับติดตามมานี่ก็คือสิบ่ฮอดอันหมื่น
อืมฮอดหมื่นซับ
หมื่นซับเนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณหลายๆ
มีพี่มีน้องให้กำลังใจอยู่ข้างๆจะได้ถึงจุดนี้เนาะ ขอบคุณขอบใจหลายๆแม่ก็ได้ เออน้องลูกหลานให้กำลังใจแม่ จะมาถึงจุดนี้
มามามาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ
มามากินน้ำกัน
เอ้า จานบอกว่ามันคือจะ
เออสวยก็ได้ลูกจานผม อ้าวบ่วงอีก อันชามพักเฮาอะนะบังเบิด
เอาบ่วง
บ่วงอีก พักคนละกันชามเด้อกับแม่ทำมอน
ตามภาษามัน ก็กินผักบ่
ขอบใจ นางลงลูก
นั่งนั่ง
กินตังเฮิงกินเทอหนึ่งพี่น้องเอ้ยสองสามเดือนแม่กินเทอหนึ่ง อยากเฮิงเราบ่ได้กินก็เลยคืออยาก เฮิงกินเทอหนึ่งบ่เป็นหยังดอกตังทรงก็ได้
<laughs> มีบอกตั้งทรงแล้วนั่นอีกบ่แม่
อยากแห้ง
ตั้งทรงบ่เป็นหยังดอกว่าซะ
ตังทรงบ่เป็นหยังดอก เฮิงเฮิงกินเทอหนึ่ง
อืม
มาทางพี่นะลูก
แม่ก็อยากกินอีก
อืมแม่ก็อยากกินอืม เชื่อ
ไปเอาตอบน้ำ
เอาอย่างอีก
ไปเอาน้ำ
เบิดมือ ฮ้อนหลาย มากินนั่นพันกระปุ่นก่อนยังสุดเดิม
อืม
ตั้งไว้เลย เก่งไรหลาน
เออกินผักนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขทุกคนเด้อ มาหน่อยเด้อมาเด้อ
มันจะหน่อยเด้อกินน้ำแม่เด้อ
ขอน้ำลัง
สลีเด้อกินเบื่อเด้อล่ะเด้อ วางเฮ้ย กินสิ่งจำเต็งเด้อ แต่การนั่งหน่อยเมตตาเฮ้ยมาเด้อเฮ้ยเด้อเป็นในสุขภาพโต เป็นห่วงเด้อคุณฮอด ไปคุยกันหลายมือเลย นางว่างก็มีแต่คนเสร็จมากก็ดีใจอยู่เห็นคนเสร็จมา ทางนี้ก็สบายใจ
คือเราเดี๋ยวเที่ยวมันเป็นเพื่อ
เป็นหอดเป็นถึงเป็นห่วงเมื่อทุกผู้ทุกคนหมู่คู่
แซ่บบ่พิง แซ่บ
มากินปลาเลยเนาะ
เอิญเมื่อทุกคนนั่นแหละ ลิปซี่ที่หักแพงเมื่อทุกคนมันเอิญเมื่อเลยไม่ว่าเอิญแต่ผู้เอิญไม่เอิญแต่เฉพาะว่าผู้ซื้อและพี่น้องกันเองผู้ซื้อ อันเป็นผู้ซื้อก็เอิญเมื่อทุกคนเนี่ยมากินกัน แต่ว่าเออแม่นอนเอิญแต่ผู้เอิญแต่ว่าแม่นเด้อ
อืม
ผักอะไรในกลางพุงใส่ยังไง
เอิญเมื่อทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
เผาสามตัว
อีกตัวหนึ่งก็
จงไว้ให้ไอ้น้อยตัวหนึ่ง
ปลา
ป้างแหละ ลุงน้อยจะได้ลูก
หมดแล้วอืม
ลุงน้อยลุงเบิ้ล
เดี๋ยวยังหน่อยเอาแพงเลย
อืม
ไม่เอาแพง
อันใดก็
เบิ่งเอาแพง
ลุงเบิ้งเขาบ่อยากแพง
อืม
ลุงลุงน้อยแพงอยู่
อืมเดี๋ยวยังหน่อยเอาเหรอ
แล้วคนหยอกละ
แพงอยู่
อืม
กินได้ไหมนี่ปลา
แพงหมดเลยลุงก็แพงเจ้า
อืม
เป็นแพงแล้วคนยังหยอกถ้าเป็นแพงคนจะหยอกเจ้า
เอาบ่หมักลุงหยอก
บ่มักลุงหยอก
หมักแล้วลุงบ่หยอก
เออ <laughs> ได้ยินแล้วบ่มักแต่ลุงบ่หยอก
มักเลย ลุงหยอกแล้วประมาณ
<laughs> ลุงหยอกค่ะบ่มักมักแต่ลุงบ่หยอก
เอาหมักลุงหน่อย
จะมักลุงน้อย
อืมลุงหน่อยเราไปหยอก
อืมลุงน้อยบ่หยอกเจ้า
ยังแล้วก็
มีแต่เพิ่นไปขี่โคม
ให้เบิด
เพิ่นม่วนแล้วเพิ่นไปขี่โคม
มามาปลาเอาเนาะ
แหลนมันคมยังวะ มันคมปีบ่แม่ เขาใส่ยังวะ
ผักกับคง
ผมยังเจ้าหัน
โอ้คงจิ้ม
เอาซิมกับผมบ่ลูก
เอาก็เจ้า
นี่เด้
คมละ
กินอัน ยาวเนาะ
เดี๋ยว มาตัวมันขมเดี๋ยวมา แม่จะกิน
นี่ไงมาตัวคมคมอยู่
อืมเดี๋ยวตัวนี้มันขมอยู่นะ
แซ่บแห้ง ม่วนไข่
แหละ
คมบีปลา
เลย
คม
นะบีปลามันก็คมกระดูก
ขมบ่ตัวใดตัวขมเอามา ให้แม่กิน
ตัวคม
เอาใส่
แล้วเขาก็ไปเห็ดเพชรกับ น้าจะหวานก็ไปเพชรก็ไปเห็ดเพชร
พอดีแซ่บ
มันน่าแล้วด้วย
ตัวนี้ขม อืม บ่เว้าเลย มีจิรีไป มีจิรีบ่ปากบ่มีขมอน
อ้าวตัวคม
ปากอ้อไหม
อ้าว
เงียบ
แซ่บเนาะมันเลยบ่ปาก
ตัวคม
แซ่บหลายเลยบ่ปากบ่เพียง แซ่บหลายเลยมาไปกินหอพัก เบิ่งพันกับปุ่นมันจักบาท จักสิเว้าหยังสิลมหยังพี่น้องเอ้ย
หืม
อะไร คิดเมื่อยใจเมื่อยทุกสิ่งเมื่อยทุกอย่าง
คนเฮาสิเหงาแดดได้อพี่น้องเด้อ โทษอ่ะ ฝนตกลงมาคือสิมีแฮง
อ่ะ อันนี้
จ้ากินแม่เจ้าน่ะ
แจวว่าเห็ดน้อยหนึ่งบ่ละลายหนึ่งเจียวก็ได้
จะกินไม่ได้ ตัวเหลือง
รักมันข่อยวะ อืมเขาคืนคือบุกกินแจ่ว
เอาจับอ่ะ
จ้ำเอา
คุยแล้วว่าเอามาเปิดแจว ไปสิจ้ำ คุยเนี่ยนี่นกนั่นนี่ลูก นกกินอะไรนี่
อืม
จับถั่วย่อเลย
สวยงามเลย
เออนั่นกินจับถั่วย่อเลยแล้วกินหันของถั่วไปถั่วมันสิเป็นยัง นี่ นี่ก็กินให้เบิ่งนี่จับถั่วถั่วน้อยๆนี่ พูดนั่นนี่นี่ อืม อืม อืม
แซ่บ กินพันกับปุ่นมันจะแซ่บเลย
กินนั่นนี่ละ แซ่บกว่าแซ่บ
แซ่บ
อืม
เป็นน้ำหิวบ่ฮุ น้ำหิวเนาะ น้ำหิว
อียังมันเห็นอยู่
อ้าว
ท้อง
เดี๋ยวมันจะให้หิวก่อน
ปาก
ปากยาก ท้อง ท้องห้องจับเจาะ นั่นบ่
กินน้ำให้แม่ กินกับชิได้ไปได้สินก็ทำได้แล้ว
นี่เดี๋ยวลูก
เจ็บจอก อืม
แซ่บหลายนัวหลาย
กินแต่น้ำ
แก่
มืดมือยืนแต่น้ำพี่น้องเอ้ย ได้ไหว
น้ำเปลืองเนาะอากาศร้อน น้ำอาบกับเปลืองน้ำกินกับเปลือง
น้ำกินกระตุกละเศร้าบาท มันถือใจน้ำกินทั้งนี้นะ กาโลมา ซื้อเอาตุกละเศร้าบาทถ้าผลมาส่งแล้วก็มดน้ำกินก็ไปซื้ออีกตุกหกพันอีกเก้ากว่าบาท
ต้องหา
มันคือญี่ปุ่นได้ญี่ปุ่นตุกห้าบาทบ่
สิบ
สิบบาทบ่
อิ่มแล้ว
อยู่ที่เศร้าบาทน้ำกินแพง
นะเขาอิ่มแล้ว
กินไปล้างมือได้ลูกเลย ไป อิ่มไว้แฮะ
อิ่มแล้ว กินสิ
เยอะเขากินปิ้งซีนเลยเด้
อืม
ปิ้งซีนนะกินข้าวกับปิ้งซีนนะ อันนี้อยากกินเหล้าเบิ่งซื้อๆปิ้งปลาค่ะ
เออสันบอก
ไม่ได้อยากดอก ลองเบิ่ง
เอาคนบ่ทันกินดอก
กินแล้วปิ้งซีนก็ซอยให้เด็กกิน
เออเนาะข่อยลืม
เดี๋ยวผมเห็นอยู่นั่งกินอยู่
ข่อยก็ลืม
ดูหัวลูกกินข้าว
ลืมมาลูกกินข้าวแล้วลืมแล้วพี่น้องเอ้ยลงลงลืมลืมแล้ว เชิญสิเฒ่ากว่านี้เนาะ ซ้ำนี่ก็ยังลืมเลย
นั่งพริกปิ้งซีนอยู่ลูกก็นั่งกินข้าวนะคะ
ลืม
อืม อืม จะขำเลยมัน
ได้ยินอยู่บ่พี่น้องเสียงมัน
บ่ขำคำขำเนี่ย
แม่ว่าเสียงคอยเสียงเบาโพด บางทีก็อาจจะเป็นน้ำโทรศัพท์อันของ พี่น้องก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าโทรศัพท์ โอนก็ฟังอยู่คือดังอยู่นะ
ถามพี่น้องทางเยอรมันว่าดังอยู่บ่ได้ยินอยู่บ่ได้ยินอยู่คนก็ว่าทางนั้นก็ได้
แหน่ท้อง แหน่ท้องเฮากะ
ดังจนว่าผ่อนเสียงลงพุ่นแหละเพิ่นว่านั่นนี่พี่น้องทางเยอรมัน ดังอยู่ว่ะ คันว่ามันเป็นนั่นนั่นเพิ่นว่ายันเป็นน้ำโทรศัพท์แต่อีหยังก็ปิดปิดเปิดใหม่บ่เพิ่นนะ
อืม อีนี่แหละ
อืม
โทรศัพท์ลงเถื่อกับแบบอันเขาเสียบหูฟังหลายนะแบบ
อืม
ใช้เสียบหูฟังหลายเลย
ปิดซะก่อนปิดเลยตั้ง
ต้องปิด
แล้วเปิดใหม่
ปิดแล้วเปิดใหม่
อืมเพิ่นว่านั่นนั่น
ศูนย์เครื่องอะนะ
อืม
อืม
สิ่งมันคาแขว เมื่ออาบน้ำเมื่ออาบอยู่เพื่อนพุ่นแหละ อาบแล้วอืม
คอยก็ กินแล้วเนี่ยจังสิได้อาบ
นอนนอนเช้าเด้อ
โดย
อืมนอนกันนะสาวแล้ว
นางนาน่าสิเมื่อน้ำข่อย
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อเพียงเด้อ อีแม่สีเมื่อเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องลุงณภาแม่หมอเนี่ยเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายจ้า
สบายดี บ๊ายบาย
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตาม
ช่องลุงนะคะแม่หมอด้วยจ้า
อ่ะคลิปนี้ก็แม่มอนสิลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อตามคลิปหน้าเด้อขอขอบใจที่ให้กำลังใจแม่มอนที่ให้แม่มอนมีวันนี้ทุกมื้อนี้ก็ย้อนพี่ย้อนน้องเด้อขอบใจหลายๆทำบุญสู้กันไปเก่าเก่าแต่หัวซาถูกอยู่ดีมีแฮงเด้อเมื่อทุกผู้ทุกคนผ่านพ้นไปด้วยดีเด้อบาย
เขากดเอง